안녕하세요 สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง aespa กับความเลิศแบบโอ้ยตอนนี้เนี่ยอะโอเอะกันไปทั้งเมืองเลยนะครับซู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 เปอร์โนวาสุดถนน ใน Twitter หรือว่า X นะครับมีการแชร์คลิปวิดีโอ การเดินขบวนที่เกาหลีใต้นั่นเองคือแบบเลิศเกินนะครับออกแนวเลิศมากด้วย aespa เนี่ยตกคนเกาหลีทั้งเมืองแล้วในตอนนี้เป็นลูกรักแบบที่สุดเลยอะไรก็ซูเปอร์โนวาอะไรก็ aespa ในวันนี้เนี่ยมีการเดินขบวนนะครับ The Seoul Pride นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ยิ่งใหญ่อลังการมากเพราะว่าคนไปร่วมงานเยอะสุดๆ โบกธง Pride สีรุ้งกันแบบว่าสุดถนนกันเลย เป็นงานที่น่ารักมากเลยนะครับ และที่เลิศไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเขาได้เลือกเอาเพลงของ aespa เนี่ยไปเปิดในขบวนด้วย และทุกคนในขบวนนั้นก็ร้องตามได้กันฉ่ำเลย มีเพลงซูเปอร์โนวาที่ตะโกนอะโอเอกันแบบทั้งเมืองของจริง อันนี้คือเป็นคลิปยืนยันได้เลยว่าอะโอเอกันไปทั้งเมือง ถึงจะร้องทั้งเพลงตามไม่ได้แต่ อะ โอ เอ เนี่ยยังไงก็ได้นะครับ ดังนั้นมันเลยสนั่นหวั่นไหวไปทั้งถนนกันเลยทีเดียว ดูในคลิปแล้วเนี่ยคือเราแอบขนลุกเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่จริงๆ กับการร้องเพลงพร้อมกันในจำนวนมากขนาดนี้และอยู่ในงานของ The Seoul Pride ด้วย แล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่ Supernova ที่กำลังฮิตแบบทั่วบ้านทั่วเมืองในตอนนี้ เพลงอื่นๆของ aespa เนี่ยก็ถูกนำไปเปิดในขบวนด้วยไม่ว่าจะเป็น Girls นะครับที่ก็ยังมีคนชอบกันมากๆ และก็ยังมีเพลงอื่นๆของ aespa อีกดราม่าก็มีนะครับ เห็นแล้วเนี่ยดีใจแทน aespa มากเลยที่คนรักคนชอบกันเยอะขนาดนี้ ทั้งตัวศิลปินตัววงแล้วก็ตัวเพลงด้วย รักครั้งดีไม่ตีก็ดังนะครับ แต่สำหรับ aespa เนี่ยเพลงดียิ่งร้องดังก็ยิ่งดัง ยิ่งเปิดดังแบบทั่วเมืองสุดถนนขนาดนี้เนี่ยยิ่งดังขึ้นมากกว่าเดิม เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับว่าจะมีใครถ่ายคลิปถ่ายรูปเพิ่มเติมหรือเปล่าว่ามีเพลงอะไรของ aespa เนี่ยที่เขาเปิดในงาน The Seoul Pride ครั้งนี้กันบ้าง และนอกจากนั้นตอนนี้ aespa นะครับกับ Supernova เนี่ยก็คว้าถ้วยที่ ห้า มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากรายการ Show Music Call ของทาง เอ็ม บี ซี พามนุษย์ต่างดาวมารับถ้วยแล้วก็ร้อง encore กันด้วยนะครับคะแนนโหดมากๆ แปดพันสองร้อย คะแนน แถมในครั้งนี้เนี่ยยังเป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้วที่ aespa คว้าถ้วยรางวัลจากรายการ Show Music Call มาได้ และนอกจากนั้นตอนนี้นะครับ Supernova เนี่ยก็กลับขึ้นมาทำ Perfect All Kill ได้อีกรอบหนึ่งแล้วหลังจากที่หล่นลงไป แต่ว่า Supernova เขาไม่ยอมจริงๆนะครับ Perfect All Kill ต่อไปเรื่อยๆ ล่าสุดนี้เนี่ยดูเหมือนจะคว้าไปได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครั้งแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าหากเราลงคลิปไปเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นไปอีก ยังไงใครที่ติดตามเรื่อง Perfect All Kill ของ Supernova อยู่มาแปะกันได้เลยนะครับสำหรับข้อมูลว่าทำ Perfect All Kill ไปแล้วกี่ครั้งสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวปังๆของ aespa กันเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ안녕ซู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 เปอร์โนวาจะกว่าจะกว่าอะโอเอ